ต่อไปจะเป็นกล้วยค่ะ มีกล้วยของฝากนะคะ จากเมืองไทยค่ะ ลูกน้องสามีไปเที่ยวเมืองไทยมาค่ะ กลับมาเขารู้ว่ามีหัวหน้าเป็นหัวหน้ามีเมียเป็นคนไทยนะคะ ซื้อทั้งทุเรียนทอดแล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ เป็นไม้แบบนี้ เดี๋ยวนี้บ้านเราเป็นไม้แบบนี้แล้วเหรอคะ ไม่เคยรู้มาก่อนแต่ก่อนเป็นแบบเป็นแพ็คเนาะเป็นแพ็คไม่มีไม้เสียบ อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นเลยเนาะ อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า ออร์แกนิกค่ะ กล้วยน้ำว้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของดีจังหวัดพิษณุโลก อันนี้พิษณุโลกนะคะ มาจากพิษณุโลกเลย import มาจากพิษณุโลกมาสู่ Japan นะคะเอาสกกินไหมลูก バナナ食べる <coughs> ว้าว กินได้เลยค่ะ อืมพี่มาพี่เข้ามาเอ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 าอืมอร่อยมาก เอาเอาแบบว่าให้เอาจานนึงนะ
Mommy.
นี่นี่นี่
Mommy.
อืมอืมอ๋อคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะอร่อยมากเอาสุกจังเอาไปแล้วค่ะจะจะช่วยกินไหมเนี่ยเป็นไม้เอาจ้าจ้าจ้าปะปะปะ bye bye ค่ะ